มุ้งมิ้งไปอีก ซีนหวานหลังกล้องโตโน่ ณิชา นี่ไปถ่ายละครจริงดิ ละครดวงใจในมนตราของคู่พระนางโตโน่ ภาคินและณิชา ณัฐณิชา ใกล้จะริดลงจอเต็มทีแล้ว โดยเป็นหนึ่งในโปรแกรมปีหน้าฟ้าใหม่ 2564 เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องความฟิน ทางอินสตาแกรมของบอ บรอดคาสต์ไทย เทเลวิชั่นผู้ผลิต ก็ขอส่งโมเมนต์หวานๆ ฟินๆ หลังกล้องของคู่โตโน่ ณิชามาให้ชมกันเป็นการเรียกน้ำย่อย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าน้ำตาลหกท่วมกองถ่ายไปเลยทีเดียว งานนี้แฟนๆ ฟินหนักมาก แห่คอมเมนต์แซวขยับว่านี่ไปถ่ายละครจริงดิ นึกว่าจูงมือกันไปเดทซะอีก